ครับพามามะม่วงครับ มันจะก็ได้เร็วแต่ว่า มะม่วงพันธุ์หยังนะ
เอาเรือได้ในหน่อยเข้ามาเอาเอา
เอาหาหาเลือดใหญ่ๆ
มันบ่มันบ่ทันใหญ่
เออเมื่อสิมาเมื่อเขาเอา
เอาเอาไปกินคำนี้พ่อเนี่ยเอาตัวนั้นเห็นไหม เนี่ยถ้าต้นนี้ซุกนะจังสีคือน้ำนมเลยนะ
ไหน
เนี่ยต้นนี้ซุกสิคือน้ำนม บ่ค่อยออกหน่วยหรือว่า ว่าอยู่แต่สูงสูง อุ้ยมันตาย
เขาเจ้าปลูกหยังมะเขือตินะ
นี่เอาอันนี้ให้หน่อยสามหน่วยเนี่ย เอามาให้เขาตำๆแบบที่นี่เขาสูงสุด
เดี๋ยวหาไม้ต่อยก่อน
เอามาให้เขาตำๆนี่
มะม่วงใหญ่บ้านเฮามา
เอาไปสามหน่วย เอาไปไม่เอาไหม
มะม่วงบ้านเนาะ
เสียเนี่ยตัวนี้เสียชีพเลย เนี่ยเอาสามหน่วย
ลูกใหญ่ๆก่อน สามหน่วยได้เลยนะ
มีตีแตกล่ะ
เดี๋ยวตอนเขามาขอละไหม
บ่ขอเด้อ บอกแล้วเอา เอาอีกบ่เอาอีกสักสองสามหน่วยก็ได้เนี่ยเอามาใส่ดิ อันนี้สำคัญ
เดี๋ยววันนี้เอาไปตำกินได้เด้อมื้อนี้
เอาอีกหน่วยหนึ่ง
ใหญ่ๆสุดแล้วมื้อนี้
นี่คือจะอยู่ปลายอะไปเอาไปเลย ก็แค่นี้ละเดี๋ยวค่อยมาเอาไหม เมื่อกันดังเครื่องนี้
ไม้ไปเก็บก่อน
ดูไปเป็นดีเอ้ยเดี๋ยว ทำมาหลังกัน
มะม่วง วันนี้หากินของเปรี้ยวๆก่อน เจอแดดโอ้ ต้นนี้ดกจังเลย มีใครอยากจะกินไหมมากินด้วยกันนะครับ เนี่ย สวยๆเลย วันนี้ได้กินแน่เปรี้ยวน้ำพริก งั้นก็ตำมะม่วงแถวอีสานก็ชอบกินครับ เดี๋ยวพามาชม วิถีชีวิตของสไตส์บ่าววีหนุ่มเมืองขอนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พามาชมบรรยากาศบ้านๆตอนครึ้มๆฝนกำลังจะตก มาดูวิถีชีวิตมี มีวัว ภาพบรรยากาศ มันอยู่ใกล้ ใกล้ๆกับ ไร่นาของผมครับ ตรงนั้นก็คือ บ้านสวนที่จะขึ้นบ้านใหม่พรุ่งนี้นะครับ เวลาเรามาท้องไร่ท้องนามีที่พัก เราก็เลยต้อง สร้างหลังเล็กๆขึ้นมา ถ้ามันร้อนก็ติดแอร์ได้นะครับ วางแผนไว้แล้ว เจ้าวัวน้อย โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ เดี๋ยวไปถึงโน่นแล้ว กำลังจะถึงบ้านสวนแล้ว มีเชิญเดินอยู่บนกอง ก้อน ที่ที่เขาไถรถไถไถขึ้นมาเดินลำบากเนี่ย ฮะ ตอนนี้ในคอก พ่อแมนของผู้อื่น ของเฮาของ เฮาสีแดงมัน ก็ต้น เออนี่ เออ มันมาเล่นกับงัวหน่อยตัวนี้ จะบนหลาย เจ้าบุญหลายนี่คือเจ้าบุญหลายนะครับวัวน้อยของผมเอง แม่ไม่อยู่แล้วแม่ตายแล้ว เดี๋ยวซูมให้ดู นี่ไงเจ้าบุญหลาย ซื้อนมกล่องมาให้มันกินด้วย ไปเรากลับ เดี๋ยวเราเอาน้ำให้วัวกินอีกสักรอบ ฝากให้ไปติดตามด้วยนะครับ สไตส์บ่าววีหนุ่มเมืองขอนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เรากำลังจะไปนั่งเล่นอยู่ที่ บ้านสวนนะครับ เดี๋ยวเราน้ำให้วัวก่อน สระน้ำนะครับ ตักน้ำให้วัวก่อน ทำสระมาแล้วมันพังเลยครับเนี่ย น้ำมันแรง น้ำมาแรงเหลือเกิน นี่ป่ะ น้ำให้วัวก่อน วัวถ้ามันถ้ามีน้ำดีมีหญ้าดีนะอ้วนนะครับ กินน้ำเยอะๆกินหญ้าเยอะๆอ้วน น้ำน่าอาบจังเลยร้อนๆ เออเออ เออ เดี๋ยวเหลืออีกตัวหนึ่ง นี่คือวิถีชีวิตของ สไตส์บ่าววีนะครับ ตัวนี้มันกินดีพยา กินหญ้าแล้วกินน้ำ เสร็จแล้ว เราก็ บ้านสวนเราดีกว่า นี่คือหญ้าที่ปลูกนะครับ เดี๋ยว จะมาตัดทำ เป็นเม็ดๆรอไว้ปลูก ใช้หว่านนั่นเลยนะครับ อนาคตถ้าเราเกษียณแล้วเราก็จะมาอยู่ที่นี่นะครับ ของสไตส์บ่าววีหนุ่มเมืองขอนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มีห้องน้ำครับ บ้านสวนหลังเล็กๆ ไม่ใหญ่ไม่โตแต่ก็น่ารักดี รดน้ำยังไม่ปิดน้ำเลย มีวัวอยู่ห้าตัวนะครับ กำลังรดน้ำ มันรดตอน อ่ะ ปิดน้ำก่อนก็ได้ เดี๋ยวก็เปิดใหม่ นี่ครับ ก่อนจะจบคลิปนะครับ เดี๋ยวมาจบคลิปที่นี่เลย บ้านสวน ได้บรรยากาศเลยครับ ชอบแบบนี้นะฮะ นี่คือออกแบบเอง แต่ไม่ได้ แต่ไม่ แต่ไม่ได้เป็น ไม่ได้ ไม่ได้สร้างเองนะครับ เป็นผู้ออกแบบ ทางมารถเข้าถึงเลยนะครับ ทาง ทางเข้าหมู่บ้านมานี่ก็มาเลยเลยปึ๊บ เดินมาแล้วก็ขึ้นนี่ได้เลย สามารถติดตั้งแอร์ได้เลยนะครับ อันนี้ออกแบบเองเลยนะครับ อืม อ่า เดี๋ยวเราจะจบคลิปชมบรรยากาศที่สวนครับ มีรถคู่ใจ ขากล้องคู่ใจเลย ตั้งขากล้องก่อน โอเคนะครับผม อยากฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ จากสไตล์บ่าววีหนุ่มเมืองคอนนะครับ ช่องกวี Channel นะครับ สไตล์บ่าววีหนุ่มเมืองคอนครับ บ๊ายบาย